สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆเล่นเกมการศึกษากันค่ะ การจับคู่ภาพเงาที่สะท้อนในกระจกและสะท้อนในน้ำ โดยให้เด็กฝึกการสังเกตภาพทีละภาพนะคะ โดยแต่ละข้อคุณครูจะจับเวลาให้เด็กคิด ห้า วินาทีค่ะ เด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆลองสังเกตภาพข้อ A กับข้อ B นะคะ ภาพไหนคือภาพเด็กนั่งสะท้อนเงาในกระจกคะ คำตอบคือข้อ B ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อสองค่ะ เด็กๆสังเกตภาพข้างบนนะคะ ข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องคะ ข้อ A หรือข้อ B คำตอบคือข้อ A ค่ะ เด็กเก่งมากๆเลยค่ะ เราไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ เด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ มัดผมจุกข้างเดียว เด็กๆคือสังเกตสิคะคือข้อไหน ข้อ A หรือข้อ B คะ คำตอบคือข้อ B ค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ภาพเด็กผู้ชายหันหน้าเข้าหากระจก เด็กๆลองสังเกตสิคะ ว่าคำตอบคือข้อไหนคะ ข้อ A หรือข้อ B คะ คำตอบคือข้อ A ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เราไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ คุณตำรวจหันหน้าเข้าหากระจก เด็กๆลองดูสิคะ ข้อ A หรือข้อ B คะ คำตอบคือข้อ B ค่ะ เด็กๆตอบถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่หกค่ะ คุณลุงกำลังยืนถือไม้เท้าเข้าหากระจก เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ข้อ A หรือข้อ B คำตอบคือข้อ A ค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ตอบถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปข้อต่อไปเลยค่ะ ภาพกบนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะ ภาพเงาสะท้อนในน้ำ กบตัวไหนถูกต้องคะ ข้อ A หรือข้อ B คำตอบข้อ B เด็กๆถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คุณแม่กำลังส่งบอลให้กับเด็กผู้ชาย เด็กๆดูสิคะ คือภาพไหนคะ ข้อ A หรือข้อ B คำตอบข้อ A ค่ะ เด็กๆตอบถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งๆมากๆเลยค่ะ เราไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่เก้านะคะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ คุณตำรวจกำลังส่งของให้กับเด็กผู้ชาย ข้อ A หรือข้อ B คะ คำตอบคือข้อ B ค่ะ เด็กๆตอบถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ข้อที่สิบข้อสุดท้ายนะคะ มาช่วยกันสังเกตกันค่ะ ภาพ A หรือภาพ B คะ คือภาพสะท้อนในเงาน้ำเหมือนภาพด้านบนค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A ค่ะ เด็กๆตอบถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเล่นเกมไปแล้ว มีใครทำถูกทั้งหมดสิบข้อบ้างไหมคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนเด็กคนไหนที่ยังทำไม่ครบหรือถูกทั้งสิบข้อก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เรามาฝึกการสังเกตกันใหม่ และลองกลับมาทำดูอีกครั้งนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆต้องทำได้ค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในกิจกรรมเกมการศึกษาหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ